สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวน้องครีมแฟมิลี่นะคะ
คณะครูบุคลากรโรงเรียนบ้านตะกลางนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่ทัศพรราชบุรีนะคะ ที่วันนี้คุณแม่ได้เป็นสะพานบุญนะคะ ในการร่วมกิจกรรมและก็มอบทุนให้กับลูกๆนักเรียนนะคะ ในวันคริสต์มาสวันเด็กแล้วก็วันขึ้นปีใหม่นะคะ ซึ่งในวันนี้นะท่านได้ เป็นสะพานบุญนะคะ มอบทุนการศึกษาให้กับลูกๆนักเรียนนะคะ ในจำนวน ห้าพัน บาทนะคะ ซึ่งเป็นทุนทั้งหมด สิบ ทุน ทุนละ ห้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็มีอาหารกลางวันนะคะ เป็นส้มตำนะคะ แล้วก็เป็น ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ให้ลูกๆนักเรียนได้ทานกันในวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะสพรราชบุรีเป็นอย่างยิ่งเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่วันนี้ท่านได้ให้ความรักความเมตตานะคะ จากกับลูกๆนักเรียนโรงเรียนบ้านตากลางนะคะ ก็ในนามของคณะครูและบุคลากรของโรงเรียนบ้านตากลาง ลูกๆนักเรียนก็ต้องขอบคุณท่านเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ท่านได้ให้ความกรุณาในครั้งนี้นะก็ขอขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ
เล่นกับช้างได้ค่ะถ่ายรูปกับช้างได้ถ่ายรูปกับน้องช้างได้ถ่ายรูปกับน้องช้างได้นะคะ อ่าถ่ายรูปกับน้องช้างได้ค่ะ
อ่ะ ให้บอกมา มีสีอะไรบ้างคะลูก ระวังค่ะ นักเรียนคะในระหว่างที่เขาแสดงนักเรียนสามารถเต้นได้นะคะไม่ใช่นั่งอยู่เงียบๆนะคะนี่น้องอนุบาลเตรียมเต้นแล้วอ่ะสีของวันคริสต์มาสคือสีอะไรคะ สีแดงค่ะ สีเขียว สีขาว นะคะและยังไม่พอนะคะมี อาหารกลางวันนะคะมีอาหารได้รับความอนุเคราะห์นะคะจากคุณแม่ทัศพรราชบุรีด้วยนะคะเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่มามอบความสุขให้กับเรานะคะในสวัสดีปีใหม่นักเรียนและผู้ปกครองทุกท่านเลยนะคะเป็นอาหารที่อร่อยเลิศรสรวมไปถึงส้มตำป้าปวนด้วยนะคะมีส้มตำนะคะให้เราได้กินอย่างอร่อยอร่อยนะคะโดยมีแม่งานน้องหมวยนะคะมาจาก ชุมชนบ้านบัวนะคะมาร่วมส่งความสุขให้กับวันนี้ปสามพร้อมหรือยัง อ่ะคุณแม่ยืนข้างหน้าลูกๆเลยค่ะ ข้างๆกันนะคะ อ่ะยิ้มหน่อยค่ะหนึ่งสองสาม อ่าน่ารักมากๆเลยนะคะเยี่ยม อ่าอ่าโอเคค่ะอ่าขอบคุณนะคะคุณแม่แก่นนภาสุขศรีนะคะอ่าเรียนเชิญน้องๆลงจากบนเวทีคุณแม่ทัศพรราชบุรีนะคะซึ่งท่านเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่ให้ความอนุเคราะห์เด็กๆโรงเรียนบ้านตะกลางเสมอมานะคะแล้วก็มามอบความสุขให้กับเด็กๆด้วยนะคะ อ่าในโอกาสนี้นะคะก็จะขอเรียนเชิญเด็กๆทั้งสิบคนได้ออกมานะคะ แล้วก็ในลำดับต่อไปนะคะก็ ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการด้านหน้าเวทีนะคะเป็นผู้เป็นผู้มอบนะคะเรียนดีให้กับลูกๆโรงเรียนบ้านตากลางนะคะโดยได้รับความอนุเคราะห์จากคุณแม่ทัศพรราชบุรีนะคะซึ่งมี เอฟ ซี ช้างจากบ้านบัวนะคะมาร่วมเป็นเจ้าภาพงานในวันนี้ด้วยนะคะ อ่า รับซองลูกศิรัญญาโอ้ อ่าสุขขังพลังนะคะอ่ะปรบมือให้กับทุนการศึกษาเรียนดีด้วยค่ะ สวยงามนะคะ อ่าเดี๋ยวให้คนที่ได้รับทุนเดินทางไปฟัง
โอ้ยคนเวียนละคนละกี่รอบแล้วเนี่ย
เอาคนงานได้แล้วลูก ไอ้ยายหนูเอาเปลือก โทรบอกน้องอันให้น้องอันมากินไอติม
ไหนเขาเขาเขาโชว์
น้องอันบอกว่าให้เอาไปให้ที่บ้าน
นี่นะ
หนูไปเปิดอะไรลูกมันเปิด ยังเหลือเยอะยังเหลือเยอะ เขาบอกให้เราเปิดอะไร เปิด
ไอศครีมจากคุณแม่เปิ้ลสิทธิพรจ้าสะพานบุญจากพรายบัวทองนะคะ นี่นะคะขอบคุณคุณแม่เปิ้ลมากๆเลยนะคะ
กราบขอบคุณแม่เปิ้ลนะคะ
อ่าไม่ใช่อิ่มเฉพาะเด็กๆเนาะทั้ง
ใช่อิ่มหมด
ควานชาวบ้านอะไรผู้ปกครองเงี้ยเออนะคะ
ทุกคนเลยนะคะทุกคน
คนไร้ได้ทานบ้างยัง
ก็ยังให้เด็กๆเขากินก่อน
อ่า <laughs>
อย่ารีบอย่าร้อนหมดแล้วก็คือหมดเลยไม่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 มี
ค่ะ ขอบคุณคุณแม่เปิ้ลสิทธิพรมากๆเลยนะคุณแม่จ๋ารักๆนะคะเด็กๆมีความสุขนะคะ
เด็กๆคะ
ช่วยอุดหนุนหน่อยค่ะ จริงคนยากคนจนขายที่หน้าศูนย์ค่ะ
อ่า ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณคุณแม่ทัศพรแล้วก็ทางผู้อำนวยการยุพินนะคะ ที่ท่านติดต่อประสานงานไปเนาะอ่านะคะ
ขอบคุณมากๆนะไม่มีที่จะพูดขอให้คุณแม่สบายดีนะคะ
ค่ะพูดไม่เก่งแต่ว่าจริงใจนะคะ เอฟ ซี ค่ะนะนะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆอร่อยกันไหมคะลูก อร่อยไหมอร่อยไหมคะลูกบอกคุณแม่หน่อยเร็ว อร่อยไหมคะ อร่อยค่ะนะคะเด็กๆว่าอร่อยมากๆแล้วนะโอ้อร่อยนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญมากๆเลยนะคะ ขอสัมภาษณ์นะคะลูกๆอร่อยไหมคะ ไหนไหนอร่อยมากค่ะหน่อยทานให้ดูหน่อยค่ะลูกสาวทานให้ดูหน่อย ว้าวอร่อยมากๆเลยนะคะเด็กๆบอกขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะขอบคุณคุณแม่ทัศพรนะคะและครอบครัวของท่านนะคะเด็กๆบอกว่าอร่อยมากๆเลยนะคะ โอ้ยแอมเลยลูกไหนภาษาสวยเรียกว่ายังไงลูก แอมแอมนะคะแอมนะคะแอมแปลว่าอร่อยนะคะแม่แม่จ๋าอร่อยนะแอมลือๆนะคะอร่อยมากๆนะคะนี่ค่ะแม่แม่ค่ะเป็นรอยยิ้มของเด็กๆนะคะที่ได้รับความรักความเมตตาจากท่านนะคะ ครอบครัวน้องครีมดีใจแล้วก็ตื้นตันใจซาบซึ้งใจมากๆนะคะที่คุณแม่ได้ติดต่อเข้ามานะคะให้ได้เป็นสะพานบุญให้กับทางโรงเรียนบ้านตากร่างนะคะรวมถึงประสานงานจากชาวช้างนะคะช่อง แม่น้ำหวานน้องรัชตะนะคะให้ช่วยการประสานงานนะคะจนงานวันนี้ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะรวมถึงท่านผอ.ยุพินหมื่นสายด้วยนะคะผอ.โรงเรียนบ้านตากลางนะคะแม่ควานเองก็กราบขอบพระคุณคุณแม่ทัศพรนะคะพร้อมทั้งครอบครัวของท่านและก็สายบุญทุกๆท่านนะคะที่ มีกิจกรรมดีๆ มอบให้กับเด็กๆนะคะ ในครั้งนี้นะคะ มีทั้งอาหารกลางวันนะคะ โต๊ะจีนช้างนะคะ ทุนการศึกษานะคะ น้ำใจคุณแม่มอบให้กับควานช้างที่มาร่วมงานในครั้งนี้นะคะ แล้วก็เพิ่มเติมมาจะเป็นไอศครีมนะคะ จากคุณแม่เปิ้ลสิทธิพรนะคะ อ่าก็กราบขอบพระคุณนะคะ ก็สวัสดีถือโอกาสสวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านนะคะ ขอให้ คุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ จงมีแต่สุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะคะ เดินทางใกล้เดินทางไกลก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกๆเส้นทางนะคะร่ำรวยตลอดปีตลอดไปนะคะ เย่เย่เย่ Happy New Year นะคะ หากคุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะคะ อยากจะมีโครงการดีๆแบบนี้นะ สามารถติดต่อผ่านช่องทางพังน้องครีม Family ได้นะคะ ทุกท่านจ๋ายินดีเป็นสะพานบุญให้นะคะ ท้ายรายการนี้ก็ขอบคุณคุณแม่ทัศพรนะคะ และก็สายบุญทุกๆท่านนะคะ Happy New Year สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย